อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบที่จะทำแป้ง พิซซ่านะคะ อันนี้ก็มีแป้งสาลีนะคะ แล้วก็มี น้ำอุ่น น้ำอุ่น แล้วก็มีน้ำมันมะกอก แล้วก็มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็มี มียีสต์นะคะ อันนี้ก็ใส่น้ำ น้ำอุ่นลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ยีสต์ลงไป ใส่ยีสต์ลงไป แล้วก็ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ใส่น้ำผึ้งลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอก อันนี้คนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ ตอนนี้ก็เอาแป้ง สามถ้วยนะคะ ผสมกับเกลือ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน นี้ก็เทแป้งลงไปนะคะ ผสมให้เข้ากัน ค่อยๆเท แล้วก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ก็ใช้มือนวดเลยนะคะ ใช้มือนวดแป้ง ให้เข้ากัน อันนี้ก็ นวดแผ่นแป้งนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนตอนนี้ก็ได้ นวดเป็นโดแล้วนะคะ แผ่นแป้งแล้ว ตอนนี้ก็เอา ใส่ชามไว้ ให้มันขึ้นประมาณ หนึ่งชั่วโมง ครึ่งนะคะ ชั่วโมงครึ่ง ให้ให้มันฟู ตอนนี้ โดก็ขึ้นแล้วนะคะ แป้ง ขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็จะแบ่ง เป็น สอง สองก้อนนะคะ ทำพิซซ่าได้สอง สอง สองแผ่นนะคะ ตอนนี้ก็เราจะทำแผ่น แป้งพิซซ่าแล้วนะคะ อันนี้แผ่นแป้งพิซซ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ สามารถเอาไปทำ พิซซ่านะคะ ก็ใส่ สามารถเอาไปเตรียม พิซซ่าได้แล้วนะคะ